สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาว ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาดูแลต้นบอนเสียงนกเสียงการ้องนะคะ เพราะว่ายายนาวอยู่ทุ่งนาเนาะจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กับการที่เราจะดูแลรักษาต้นบอนในช่วง ไม่ใช่ฤดูฝนแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นฤดูหน้าหนาวเข้ามาแล้ว แล้วทีนี้หลายๆบ้านหลายๆที่ก็ปลูกต้นไม้หลายๆนานาพันธุ์หลายๆชนิดเนาะค่ะ ยายนาวจะปลูกทั้งชวนชมนะคะ จะมีทั้งชวนชมเนาะ จะมีทั้งชวนชม จะมีทั้ง จะมีชวนชม มีอากูนิมา แล้วก็มีต้นบอนสีต่างๆนะคะ นี่คือบอนสีต่างๆ ช่วงฤดูฝนเขาก็จะแทง หน่อแทงยอดออกมาอย่างงามเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้การที่เราจะดูแลนะ การที่เราจะดูแลในช่วงหน้าแล้ง หรือว่าช่วงแต่ละช่วงนะคะ จะเป็นช่วงหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาวหน้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นช่วงหนาว แต่ว่าเขาพูดในอีก แนวหนึ่งก็คือเป็นช่วง หน้าแล้ง แล้งก็คือไม่มีฝนเราต้องนำต้นบอนของเราที่มีนะคะเพื่อนๆ บอนสีต่างๆนะคะ ของเพื่อนๆเนาะ บอนสีต่างๆ เราต้องเอาเก็บเข้าร่มนะคะ ทุกคน เอาเก็บเข้าร่ม เพราะว่าเราจะไปวางกลางแจ้งไม่ได้ เพราะว่าบอนนะคะ บอนจะใบไม่เหมือนกับต้นไม้ พวกเป็นตระกูลชวนชม เป็นกับตระกูลโป๊ยเซียนไม่ชอบแดด พูดง่ายๆ จะไม่ค่อยชอบแดดนะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยชอบแดดให้เพื่อนๆนะคะ พาต้นบอนของเพื่อนๆนะคะ เก็บเข้ามาในร่มแล้วค่ะ แล้วก็เก็บเข้ามาในร่มแล้วยายนาวก็จะใช้วิธีการที่จะให้ความชุ่มชื้นกับต้นบอนเราก็มีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะให้ความชุ่มชื้นอยู่นานคงทนนะคะ เราจะใช้แกลบนะคะ แกลบก็จะเป็นแกลบเน่านะคะ มากลบนะคะ มากลบต้นบอนแต่ละต้นนะคะ แต่ละต้นให้ความชุ่มชื้นกับบอนของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูแกลบที่เราจะใช้เลยนะคะยายนาวขออนุญาตเดินมาตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราได้แกลบมาแล้ว เราได้แกลบนี่ค่ะ คือแกลบที่ยายมะนาวใช้เป็นแกลบที่ ดำแบบนี้นะคะ ทุกคน แกลบดำไม่ใช่แกลบดำที่เขาเผาถ่านนะคะ เป็นแกลบที่เน่านะคะ เน่าแล้วนะคะ เราจะเอามาวางรอบวางกลบเลยนะคะ ต้นบอนของเราเลยนะคะ ทุกคน เราจะเอาวางกลบทุกต้นนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื่นของต้นบอนของเรานะคะ ทุกคนเนาะยายนาวก็จะใช้ แกลบ กบต้น บอนเลยค่ะ ทุกคน ให้ความชุ่มชื้นได้มากเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆเนาะ จะให้ความชุ่มชื่นกับบอน ของเราได้มากทีเดียวนะคะ กับการที่เราโรยแกลบให้กับ ต้นบอนเนาะเพื่อนๆเนาะเขาจะได้มีความ ชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะ ดินเขาจะไม่แห้งเนาะกับบอนสีต่างๆของยายนาวก็จะ เป็นบอนพื้นบ้านนะคะ ทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นบอนพื้นบ้านนะคะบอนบ้านๆนะคะ ทุกคน บอนบ้านๆนะคะยายนาวจะปลูกบอนบ้านๆเอาไว้ชมนะคะ ทุกคนเนาะ ใส่แกลบเสร็จแล้วเราก็พยายามนะคะ เราก็พยายาม ให้น้ำเยอะๆบอนจะชอบน้ำนะคะ เพื่อนๆบอนประเภทบอนเขาจะชอบน้ำเยอะนะคะ เพื่อนๆเนาะเขาจะชอบน้ำกินน้ำเยอะเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ประเภทบอนนะคะเพื่อนๆเนาะการที่ปลูกบอน เขาจะเป็นหัวแต่บางทีบางบ้านเขาจะ ใช้ถาดใส่น้ำนะคะ ใช้ถาดใส่น้ำแล้วก็เอามารองให้มีน้ำอยู่เพียงพอกับต้นบอนนะคะ จะมีบอนพื้นบ้านหลายๆหลายๆพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ จะมีหลายๆพันธุ์เนาะจะมีพอบอนพื้นบ้านถ้าเราเลี้ยงดีๆ ถ้าเราปลูกดีๆเขาก็ จะติดสีออกสีออกมาให้เราได้สวยได้ชื่นชมเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆเนาะบอนแต่ละสีแต่ละชนิดนะคะ แต่ละ บ้านเขาก็เนี่ยค่ะ ใช้แกลบนะคะเพื่อนๆเนาะใช้แกลบแต่ไม่ใช้แกลบที่เป็นแกลบดำนะคะ ทุกคนใช้แกลบสดแต่ว่า แกลบสดแต่ว่าหมักแล้วนะคะผ่านการหมักมาแล้วเป็นแกลบ ที่เน่าแล้วนะคะ เราก็เอามากลบนะคะ ความชุ่มชื้นก็จะเกิดกับ พื้น ดินหรือว่ากระถางบอนของเราจะทำให้บอนมีความชุ่มชื้นเขาก็จะกัดสีออกมาได้สวยๆนะคะ ทุกคนเนาะกับการที่เราปลูกบอนหรือว่าอาโกนิมาต่างๆ สายพันธุ์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆเนาะการดูแลง่ายๆค่ะ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ กับการปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นบอนสี หรือว่าจะเป็นอาโกนิมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู หน้าแล้งแล้วบอนเขาก็ ไม่ได้จะให้บอนไปอยู่ใน ที่มีแสงแดดแล้วก็รองรับน้ำฝนนั้นคงไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าบอนถูกแดดอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่งามนะคะ ใบของเขาก็จะไม่งาม แต่ณที่นี้ยายนาวก็จะเอามาวางไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าร่มเงานะคะ พอเวลาที่ช่วงหน้าฝนยายนาวก็จะเอา ออกไปวางข้างนอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้อง ดูแลรักษาเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราก็มีวิธีการที่จะให้ความชุ่มชื้นกับต้นบอนของเราก็คือ เราก็สามารถ ใช้วัสดุที่เราหาได้นะคะเพื่อนๆ วัสดุที่เราหาได้เอามากลบนะคะ เอามากลบให้ความชุ่มชื้นกับบอนของเรา บอนของเราก็จะงามเป็นปกตินะคะทุกคน กับการดูแลเทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆกับการดูแลบอนสีทำอย่างไรถึงจะให้งามตลอดนะคะ ถึงจะให้งามไม่ให้ใบนะคะ ไม่ให้ใบ เสียนะคะเพื่อนๆเนาะ กับการที่เราดูแล เราก็ช่วงนี้เราก็พยายามบอนสีจะชอบปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัวนะคะ มูลวัวมูลหมูมาใส่ด้วยเนี่ยเขาก็จะงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะลองทำลองดูนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกบอนเลี้ยงบอนสีต่างๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนยายนาวก็ มีบอนพื้นบ้านนะคะ ไว้ชมนะคะ ไว้ชมและเลี้ยงควบคู่ไปกันกับ พวก ต้นโป๊ยเซียนแล้วก็ ต้น ชวนชมนะคะ ส่วนมากก็จะเลี้ยงไว้เชยชม เลี้ยงไว้ดูเพลินๆนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงไว้ดูเพลินๆค่ะทุกคนเนาะ กับการปลูกบอนเลี้ยงบอนนะคะ ใช้แกลบนะคะเพื่อนๆในช่วงหน้าแล้ง ใช้แกลบกบนะคะ กบกระถางนะคะ ให้อย่างเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ กลบกระถางอย่างเยอะๆอย่างนี้ เราก็จะ ทำให้บอนสีของเราแตกหน่อนะคะ แตกกอ แตกยอดออกมา แล้วก็กัดสีให้เราได้ชื่นชมแบบสวยงามเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ มีให้เพื่อนๆเสมอนะคะ ทุกคนขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้นะคะ กับคนที่ชอบปลูกบอนเลี้ยงบอนสีนะคะ ลองเอาไปทำลองเอาไปปฏิบัติกับต้นบอนของตัวเองลองดู แล้วอย่าลืมรดน้ำในทุกๆวันด้วยนะคะ กับบอนสีนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ยายนาวด้วยค่ะ